เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อแขนสั้นใส่ง่ายๆ แต่ว่ายังมี detail เรียบหรูอยู่นะคะ ตัวเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าจอเจียสีพื้นนะคะ texture ผ้าสวยมาก ทิ้งตัวใส่สบาย ด้านในก็มีซับชีฟองเนื้อบางอยู่นะคะ เวลาใส่ใส่สอดก็ได้ใส่ปล่อยก็ได้นะคะ ตัวนี้ คอจะเป็นคอรูดนะคะ แล้วก็ผูกโบแบบแก้ผูกได้ พร้อมเจาะตรงนี้เพิ่มความโปร่งนิดนึง แล้วก็ช่วงไหล่นะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้คอร์ดแบบนี้นะคะ จะเห็นความโปร่งของเนื้อด้านในเล็กน้อย แล้วก็ระบายจะเล่นเป็น curve นะคะ ทรงน่ารักมาก รูดรูดเพิ่มความพลิ้วให้เสื้อ ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ สีสวยด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียว แล้วก็มีสีชมพูนะคะ แล้วก็สีกรม สวยทั้งสามสีเลย มาถึงรอบอก สี่สิบหก นะคะ ตัวนี้ใครอยากใส่แมทกางเกงผ้าก็สามารถสอดด้านในก็ได้นะคะ กางเกงยีนก็สอดได้ค่ะ สวยหรูเหมือนกัน